อะไรเนี่ยฮะ เพิ่งตื่น เอา แล้วไม่ออกมาออกมาสิไม่ออกด้วย อ้อน้อยใจไข่ปะลูก ดูมันทำ ให้ฉัน แน่ ยิงจับมือหน่อย เร็ว เฮ้ย ดู ออริโอ โอ้ ปักโอ ปักคำหน่อย ดูมัน ฮัลโหล ให้ไม่ตาย เร็วดูลูก ดูงอนใครมาวะเนี่ยฮะ งอนใคร ฮะถึงทันทำท่าอย่างงี้อ๋อ ดู จับก็ไม่ได้ หยิ่งนะเราอ่ะ หยิ่งใช่ไหม ดูมันดูมันน้อยใจใครเนี่ยฮะใครทำอะไร ฮะโอ้ใครทำอะไรลูก